ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณที่อร่อยแล้วทำง่ายมากๆ ด้วยซอสสำเร็จของที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้เฮียสุค่ะ ก่อนไปดูวิธีการทำนะคะ ฝากกดใจ กดคอมเมนต์และกดบันทึกเป็นรายการโปรดไว้ด้วยนะคะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่พริกตำหรือพริกดองน้ำส้มลงไปจ้า แต่พริกตำนี้นะคะ จะไม่ได้ผสมน้ำส้มนะทุกคน เพราะว่ายิ้มจะต้องเอามาปรุงซอสนะคะ เติมน้ำมะนาวสดลงไปจ้า2กระบวยค่ะ การเตรียมซอสก๋วยเตี๋ยวของเด็กยิ้มนะคะ ก็จะทำแบบนี้ทุกเช้าค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ พระเอกของเรานะคะ คือซอสต้มยำโบราณสำเร็จจ้าเทลงไป นี่ค่ะ เท่านี้เองนะคะ ในการเตรียมการทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำสำเร็จของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้เฮียสุค่ะ ร้านยิ้มนะคะ จะสามารถควบคุมรสชาติก๋วยเตี๋ยวต่อชามได้ด้วยซอสสำเร็จค่ะทุกคน การมีซอสที่สำเร็จนะคะ สามารถควบคุมคุณภาพอาหารของเราได้ ใครทำก็อร่อยเหมือนกันทุกชามค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาลูกค้ามาทานที่ร้านเรานะคะ ก็จะรับรู้ได้ถึงมาตรฐานของรสชาติค่ะ นี่เป็นไงเสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำคือซอส1กระบวยนะคะ ถั่วป่นแล้วก็พริกป่น น้ำมันกระเทียมเจียวเท่านั้นค่ะ ต่อน้ำซุป1กระบวยจ้า